เนื่องในวันเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 18 และวันพฤหัสที่ 19 กุมภาพันธ์ ศาลเจ้าพ่อจี้กง เมือง Monterey Park ขอเชิญท่านร่วมทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลเนื่องในวันตรุษจีน ชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน มีประเพณีปฏิบัติให้เกณฑ์ชะตาชีวิตที่ดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้น ส่วนชะตาที่ไม่ดีก็จะไม่ย่ำแย่จนเกินไป เพื่อขอพรให้เมืองมีสีสุข และโชคดีเจริญรุ่งเรืองตลอดปี ปีนี้ให้โทษสำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ปีฉลู ปีมะโรง ปีจอ จึงควรทำพิธีเสริมดวงชะตา ในวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ ศาลเจ้าพ่อจะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ไปจนถึงรุ่งเช้าของวันพฤหัสที่ 19 กุมภาพันธ์ ขอเชิญทุกท่านไปร่วมไหว้พระอรหันต์จี้กง เทพเจ้าแห่งโชคลาภ และเทพเจ้าไทซัวเอียะ เทพเจ้าคุ้มครองชะตา และหลวงพ่อโสธรจาก 8 ริ้ว ศาลเจ้าพ่อจี้กงอยู่เลขที่ 511 South Atlantic Boulevard Monterey Park, California 91754 หมายเลขโทรศัพท์ 626-289-3277